สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กค่ะ ก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ปุ๊กอยากทานน้ำเงี้ยวค่ะ ไปซื้อเขาทานก็ไม่เหมือนกับที่เราทานเองนะคะ พริกแกงบางครั้งก็ซื้อมาแบบสำเร็จรูปก็ไม่อร่อยถูกปากเรา เราก็ต้องตำเองนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะว่าวัตถุดิบที่ปุ๊กจะใช้มีอะไรบ้างนะคะ ปุ๊กจะใส่แต่ของที่ปุ๊กชอบนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตีนไก่ค่ะ หมูสับ เลือดหมู เพราะว่าปุ๊กไม่ค่อยชอบเลือดไก่เท่าไหร่นะคะ จะชอบเลือดหมูมากกว่านะ มะเขือเทศ ดอกงิ้วค่ะ ดอกงิ้วนี่เรานำไปแช่น้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๊กแช่มาประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะ เวลาต้มจะได้เปื่อยเร็วนะคะ ส่วนเครื่องแกงที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ที่จะทำก็จะมีพริกแห้งเม็ดเล็ก แล้วก็เม็ดใหญ่นำไปแช่น้ำให้นุ่มนะคะ รากผักชี กระเทียม หอมแดง กะปิ เกลือ ขาดไม่ได้นะคะ คือแผ่นถั่วเน่าค่ะ ถ้าใครไม่มีแผ่นถั่วเน่าสามารถใช้เป็นเต้าเจี้ยวบดได้นะคะ แผ่นถั่วเน่านี่เราต้องไปย่างไฟให้หอมก่อนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ที่จะใช้ก็จะมีน้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ขาดไม่ได้นะคะ ผงชูรสหรือผงนัว ใครชอบมากก็ใส่มาก ใครไม่ชอบใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ซุปก้อนปุ๊กจะใช้2ก้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำก่อนนะคะ ระหว่างตั้งหม้อต้มน้ำนี้นะคะ ปุ๊กก็จะใส่ซุปก้อนลงไปเลยนะคะ 2ก้อนเลยค่ะ แล้วปุ๊กก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ ก็จะมีผงนัวค่ะ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว น้ำปลา เราสามารถปรุงรสได้อีกรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยที่ปุ๊กจะปรุงก่อน เพราะว่าปุ๊กต้องการให้น้ำซุปเขาเข้มข้นนะคะ หลังจากใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ตีนไก่ลงไปต้มเลยค่ะ แล้วเราก็ปล่อยเขาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปโขลกพริกแกงกันต่อเลยค่ะ ระหว่างที่เราต้มน้ำสต๊อกน้ำซุปของเรานะคะ เราก็ต้องคอยดูด้วยนะคะว่ามีฟองไหมคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ น้ำจะได้ไม่เป็นตะกอนนะคะ พริกเม็ดใหญ่เราก็หั่นให้เขาเล็กหน่อยนะ จะได้สะดวกแก่การตำนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกเม็ดเล็กนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ พริกแกงโขลกใหม่ๆก็จะหอมนะ ซื้อเขาทานก็ อร่อยอ่ะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ แต่ปุ๊กว่ามันไม่ค่อยหอมอะค่ะ หรือเป็นเพราะว่าเราติดการโขลกพริกแกงเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พริกเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่รากผักชีกระเทียมหอมแดงนะคะ หั่นซอยให้เขาเล็กหน่อยนะ จะได้โขลกไม่นานนะคะ จะได้โขลกง่ายขึ้นนะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากเหมือนที่ปุ๊กใส่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกประมาณ10เม็ดนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณหม้อที่เราทำนะคะ กะปริมาณเอานะ ตามด้วยกะปินะคะ แล้วก็แผ่นถั่วเน่านะคะ เราเอาไปย่างไฟแล้วเขาก็จะมีความกรอบหน่อยนะ ต้องนำไปย่างไฟก่อนนะคะ ใครไม่มีถั่วเน่าก็ ใช้เป็นเต้าเจี้ยวได้นะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ได้พริกแกงของน้ำเงี้ยวแล้วนะ หลังจากที่ตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็แวะมาดูน้ำซุปเราหน่อยนะคะ ดูตีนไก่ของเราหน่อยเนาะ ชิมรสเขานิดนึง รสชาติน้ำซุปของเขาก็จะมีความกลมกล่อมนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องปรุงเพิ่มนะ แต่ที่ปรุงไว้ก่อนเพื่อให้ตีนไก่ของเขามีรสชาติเพิ่มขึ้นนะคะ ปุ๊กก็จะใส่ดอกเงี้ยวลงไปเลยค่ะ เพราะดอกเงี้ยวต้องใช้เวลาในการต้มนิดนึงนะคะ ให้เขาเปื่อยนะ แล้วก็ตามด้วย พริกแกงที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เวลาปุ๊กไปซื้อเขาทานนะ เขาให้แบบ มันไม่เผ็ดอ่ะ ปุ๊กชอบทานเผ็ดเนาะ ต้องมาทำเองอ่ะ บางครั้งก็ใส่ซี่โครงหมูใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น แต่ปุ๊กชอบกินแค่ตีนไก่กับเลือดแค่นั้นเอง พอเราทำทานเองนะคะ อยากใส่อะไรก็ใส่ ทำอย่างที่เราชอบ เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักนึงนะคะ ให้เขาเดือดอีกสักรอบนะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเพิ่มกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวปุ๊กขอชิมรสนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะขอเติมซีอิ๊วขาวกับน้ำปลาอีกสักนิดนึงนะคะ ความเผ็ดได้แล้วนะคะ บางสูตรนะคะ เขาจะนำพริกแกงไปคั่วก่อนใช่ไหมคะ ไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อน แต่ปุ๊กไม่ทำค่ะ ปุ๊กใส่พริกแกงลงไปในหม้อเลยนะคะ เพราะว่าปุ๊กไม่อยากทานมันน่ะ เพราะถ้าเกิดนำไปผัดมันก็ต้องใส่น้ำมันใช่ไหมคะ ปุ๊กไม่อยากทานมันนะ ปุ๊กก็เลยไม่เอาพริกแกงลงไปผัดนะคะ เพราะว่าแค่เนี้ย จากน้ำยาตีนไก่เนี้ยมันก็ความมันออกมาเยอะพอสมควรแล้วค่ะ สูตรใครสูตรมันนะ แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ถ้าเกิดนำไปผัดมันก็จะหอมขึ้น แต่มันก็จะมันเยอะขึ้นใครชอบแบบไหนก็ทำตามแบบนั้น การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สูตรใครสูตรมัน ความชอบใครความชอบมันนะ แตกต่างกันค่ะหลังจากนี้เราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยจ้า พอเสร็จแล้วปุ๊กก็จะใส่หมูสับนะคะ วิธีการใส่หมูสับของปุ๊กนะ ปุ๊กก็จะเอาหมูมาใส่น้ำอย่างนี้นิดนึง เพื่อไม่ให้เขาเกาะเป็นก้อนนะคะ ทำเหมือนอารมณ์ก๋วยเตี๋ยวอะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาไปผัดกับพริกแกง ไม่ได้ผัดน้ำมันเนาะ ถ้าใส่ลงเป็นก้อนเลย เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนไป มันจะไม่แตก พอเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็ตามด้วยเลือดหมูนะคะ บางคนถ้าชอบให้มันเข้มข้นนะ ถ้าชอบเข้มข้นใส่เลือดหมูสดลงไปเลยค่ะ แต่เราชอบแบบนี้ เราก็ทำแบบนี้นะแค่นี้ก็ดูน่าทานแล้วค่ะ ปุ๊กก็จะใส่น้ น้ำเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาในการตุ๋นให้น้ำมันเคี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมขนาดเราไม่ไปผัดกับน้ำมันนะ น้ำมันจากตีนไก่ก็ลอยมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะต้มต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างครึ่งชั่วโมงนี้นะ เดี๋ยวปุ๊กจะไปเตรียมกระเทียมเจียว แล้วก็พวกผักเครื่องเคียงที่ไว้ทานคู่กันนะคะ ตอนนี้กลิ่นน้ำเงี้ยวของเราหอมมากเลยค่ะ ถึงเราจะไม่ได้นำไปผัดนะคะ แต่กลิ่นหอมมากเพราะว่าเราตำพริกแกงใหม่นะคะ ตอนนี้ตีนไก่ก็จะเริ่มเปื่อยนุ่มแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่ไปประมาณ 15 นาทีนะคะ แล้วปุ๊กก็จะดับแก๊สเลยค่ะ ระหว่างนี้ปุ๊กก็เจียวกระเทียมเจียวด้วยนะคะ เพื่อจะได้เพิ่มความหอมของน้ำเงี้ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการเจียวกระเทียมเจียวก็อย่างที่ปุ๊กเคยบอกนะคะ อย่าเจียวจนสีเหลืองสุกสวยในกระทะนะคะ ต้องให้ความสุกของกระเทียมเจียวอยู่ประมาณ 70% นะคะ แล้วก็พักเลยค่ะ ดับแก๊สพักไว้นะคะ แล้วสีจะสวยกำลังดีค่ะ ตอนนี้สีกระเทียมเจียวของปุ๊กก็ได้อย่างที่ปุ๊กต้องการนะคะ แค่นี้นะคะ ปุ๊กก็จะพักทิ้งไว้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆเหลืองเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ส่วนน้ำเงี้ยวของเราก็เดือดปุดๆๆเลยค่ะ มะเขือเทศของเราก็เริ่มจะนุ่มนิ่มแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะดับแก๊สแล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ ตีนไก่ของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ นุ่มแล้วค่ะ หอมมาก ไม่จำเป็นต้องผัดให้เสียเวลานะคะ แค่เราตำพริกแกงใหม่ๆยังไงก็หอมค่ะ เห็นไหมคะ ตอนแรกดูเหมือนจะไม่สุกใช่ไหมคะ พอเขาเริ่มเย็นแล้วสีกระเทียมเจียวของเราจะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ อย่าทำเค็มแต่แรกนะ ตักใส่ชามแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ น้ำเงี้ยวสูตรนี้นะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะโรยกระเทียมเจียวลงไปหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมนะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ถ้าเกิดใครกลัวไม่เผ็ดชอบทานเผ็ดนะคะ พริกขั่วค่ะ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขั่วลงไปนะคะ ทานคู่กับกะหล่ำปี ถั่วงอก ผักชีต้นหอม ถั่วฝักยาว แล้วก็ ผักกาดดองนะคะ ใครชอบตัดเปรี้ยวหน่อยก็ใส่มะนาวนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิมน้ำเงี้ยวของเรากันแล้วนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวปุ๊กจะชิมน้ำก่อนนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เผ็ด ปุ๊กทำทานเองเผ็ดแน่นอนค่ะ รสชาติกลมกล่อมนะคะ เราอย่าทำเค็มมากเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราทานไม่หมดเราจะต้องอุ่น มันก็จะเค็มยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดอยากทานเค็มเพิ่มก็ให้ใส่น้ำปลาเพิ่มไปที่หลังนะคะ อร่อย แอบมีเปื้อน บีบมะนาวนิดนึง ไม่นิดอ่ะ ปุ๊กชอบกินรสจัด บีบหมดซีกเลย ใครชอบทานเผ็ดนะ ก็ทานพริกขั่วด้วยนะ อร่อย ทานกับพริกขั่วก็จะหอมนะคะ ตัดกับมะนาวไปนะ ยิ่งอร่อย เผ็ด เปรี้ยว แล้วก็รสชาติกลมกล่อมนัวๆ หอมกลิ่นถั่วเน่า อร่อย ดอกเงี้ยวนะคะ นุ่มเปื่อยเลย อร่อย ถ้าดอกเงี้ยวนุ่มเปื่อยนะ ตีนไก่ไม่ต้องพูดถึง ดูแค่ส่งก็รู้ละ จะแท้ให้กินก็ดูลำบากเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะขอตัวไปทานขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วนะคะ ชามใหญ่ๆเลยค่ะ สะใจดีนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันค่ะว่าคลิปต่อไปปุ๊กจะทำอะไรให้เพื่อนๆทาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ